เต้าภูมิ ภูมิรินทร์วันหวัง Road to Miss Universe สมุทรสาครบึงกาฬ มาที่นี่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง คิดจะรัก อย่ากลัวเจ็บ คิดจะก้าวไปสู่จักรวาล ต้องเป็นดาวเด่นของที่นี่
เรื่องทิพย์จันทมาพิทักษ์ Road to Miss Universe สมุทรสาคร-บึงกาฬ 2025 ขณะนี้ศึกษาอยู่ชั้นระดับปริญญาเอก คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล PhD ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ใบปริญญานะคะ มันคือการศึกษาที่สามารถที่จะเป็น key ทำให้ develop ให้อยู่ในโลกทุกวันนี้ได้ แน่นอนค่ะ การศึกษาไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ใน classroom อย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผ่าน experience ของเราได้ การศึกษาเป็นเหมือนรองเท้าเพียงคู่เดียวนะคะ ที่จะทำให้เราวิ่งเข้าสู่ในโลกปัจจุบันได้ Learning never stop, neither should you. Thank you.
ครีมสีนุชโรจน์ศรีธรรม Road to Miss Universe สมุทรสาคร-บึงกาฬ 2025 จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 6 นิยามของคำว่าสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ครีมอยากจะเป็นตัวแทนนำเสนอความสวยในรูปแบบที่หลากหลาย อยากจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอิทธิพลและแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาหรือสไตล์ไหน คุณสามารถสวยได้ในแบบของตัวคุณ
สุนิชากลิ่นหอม Road to Miss Universe สมุทรสาคร-บึงกาฬ 2025 จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี สวย มั่นใจ พร้อมใช้ พร้อมทำงาน พร้อมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้ววันนี้ตุ๊กตาก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะเป็นคนใหม่ เพื่อไปสู่จักรวาลยุคใหม่ The new era of Miss Universe
โอ้ยคนแรก ติดคนดาราไม่มาเร็วมาก
สวัญญา สื่อเจริญสงฆ์ Road to Miss Universe สมุทรสาคร บึงกาฬ 2025 จบจากคณะการแพทย์บูรณาการสาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์ จากมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี เวที Miss Universe ในวันนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เวทีประกวดความงาม แต่เป็นเวทีของผู้หญิงยุคใหม่ที่กล้าที่จะคิดนอกกรอบ ขอแค่เรากล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะพัฒนา
แอมมี่ สุนีพรเจริญชัย Road to Miss Universe สมุทรสาคร-บึงกาฬ 2025 สำเร็จการศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ ภาควิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี The New Era of Miss Universe ในวันนี้ จักรวาลจะไม่ได้หาแค่คนสวยอย่างเดียวต่อไป แต่จะเป็นใครก็ได้ที่กล้าคิด กล้าเปลี่ยน กล้าเป็น จักรวาลยุคใหม่ อาจจะเป็นคนธรรมดาที่มีหัวใจไม่ธรรมดา ล้มแล้วสามารถลุกขึ้นใหม่ และก็ก้าวต่อไปตามความฝันและศรัทธาของตัวเอง วันนี้แอมมี่ยิ้มแล้วก็แข็งแกร่งมาเพราะหัวใจของแอมเองค่ะคำถามคือทุกคนพร้อมหรือยังที่จะปลดปล่อย Universe ในตัวเองออกมา ขอบคุณค่ะ